ประเภทของดาบในเรื่องวันพีชจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชแล้วนะครับนอกจากผลไม้ปีศาจแล้วเนี่ยก็มีนักดาบนี่แหละครับที่เรียกได้ว่าเป็นสีสันในเรื่องวันพีชมากเลยซึ่งนักดาบในเรื่องนะครับบางคนก็มีผลปีศาจเป็นของตนเองในการใช้นะครับหรือบางคนไม่จำเป็นต้องมีผลปีศาจนะครับก็สามารถเป็นนักดาบที่สุดแข็งแกร่งได้ซึ่งอย่างโซโลนะครับที่แบบว่ามีเป้าหมายอย่างชัดเจนอย่างแจ่มแจ้งเลยว่าพี่แกเนี่ยอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็เป็นนักหลงทางอันดับหนึ่งของโลกด้วยเช่นกันพี่แกนะครับก็เฝ้ารอนะครับในวันที่จะแข็งแกร่งระดับนั้นซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดาบในเรื่องนะครับมันก็มีประเภทที่มันหลากหลายมากเลยวันนี้ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเรามาจำแนกประเภทของดาบในเรื่องเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้เนี่ยจะเป็นการจำแนกทั้งหมด10ประเภทด้วยกันนะครับหลักๆ10ประเภทคือจริงๆแล้วดาบในเรื่องเนี่ยมันมีให้จำแนกเนี่ยมากกว่านี้อีกนะครับผมว่ามันแบบประมาณ15หรือถึงเกิน20เลยด้วยซ้ำแต่วันนี้นะครับเอาเป็นหลักๆ10ประเภทนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วในวันพีซนะครับมีการใช้หรือว่าเป็นบุคคลหลักๆในเรื่องนะครับใช้กันถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมกันดีกว่าว่าจะมีดาบประเภทไหนกันบ้างนะครับหรือทุกคนเนี่ยเคยรู้จักหรือเคยพบเห็นกันมาบ้างหรือไม่เรามาเริ่มที่ดาบประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือดาบคาตานะผมเชื่อว่าดาบประเภทนี้นะครับทุกท่านเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินมาไม่มากก็น้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับซามูไรเนี่ยจะใช้ดาบคาตานะนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นนะครับในหนังเอยหรือว่าในการ์ตูนนะครับเช่นเดียวกันในเรื่องวันพีซนะครับส่วนใหญ่แล้วใครที่เป็นซามูไรนะครับหรือว่าเป็นนักดาบก็จะใช้คาตานะนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าดาบนะครับไม่ได้มีน้ำหนักที่มันมากเกินไปสามารถถือนะครับได้มากกว่า1ดาบเลยด้วยซ้ำก็ดูง่ายๆเลยนะครับอย่างโซโลนะครับที่ใช้3ดาบด้วยกันนะครับใช้ปากในการคาบโดยการใช้พลังสปิริตของพี่แกในการคาบดาบนี้ไว้ซึ่งในประเทศวาโนะที่เป็นดินแดนของซามูไรจะเห็นได้เลยแหละครับว่าคนในประเทศนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วจะถือดาบนะครับที่เป็นประเภทคาตานะเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนื่องจากว่านะครับซามูไรมันเต็มประเทศนี่มันก็คงไม่แปลกนะครับที่ซามูไรจะใช้ดาบประเภทนี้ซึ่งดาบดังๆนะครับที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบตระกูลคิเทสึทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโชไดนะครับนิไดหรือว่าเซนไดหรือจะเป็นวาโตอิจิมอนยีนะครับของโซโลเนี่ยก็คือเป็นดาบประเภทนี้หมดเลยหรือจะเป็นดาบเล่มใหม่ของโซโลนะครับอย่างดาบเอ็นมานะครับก็เช่นกันนะครับเป็นดาบซามูไรนะครับหรือว่าจะเป็นดาบของทาชิงินะครับที่ถืออยู่อย่างดาบชิงูเระนะฮะก็เป็นดาบประเภทคาตานะเหมือนกันมาต่อที่ดาบประเภทที่2นะครับก็คือดาบโคกาตานะสังเกตดีๆนะฮะชื่อเนี่ยจะเหมือนกับดาบคาตานะเลยเหมือนกับก๊อปปี้กันมานะครับจากโรงเรียนเดียวกันใช่เลยครับมันก๊อปปี้กันมามันก็คือดาบคาตานะนั่นแหละแต่เป็นคาตานะนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นสั้นซึ่งเราเห็นดาบเล่มนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่จุลคิวมิฮอคนะครับใช้ในการจัดการโซโล ซึ่งดาบโคตาคานะนะครับจะเรียกว่าดาบก็ได้หรือจะเป็นมีดสั้นก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าใบมีดเนี่ยมันเป็นใบมีดประเภทเดียวกับคาตานะนะครับจึงทำให้อาวุธประเภทนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่สูง แต่แน่นอนแหละครับว่าเมื่อไปอยู่นะครับในมือของชายตาเหี่ยวอย่างมิฮอคด้วยนะครับก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกที่เขานะครับจะสามารถใช้ดาบเล่มนี้ในการจัดการนะครับโซโลได้ แต่ถ้าดาบเล่มนี้นะครับไปอยู่ในมือของลูฟี่นะครับบอกเลยแหละครับว่ายับแม่ยับแน่นอน มาต่อที่ดาบประเภทที่3นะครับเขาจะเรียกว่าดาบประเภทโนดาชินะครับก็คือจะเป็นดาบที่มันใหญ่มากๆเลยที่จะต้องใช้ 2 มือในการที่ฟาดฟันนะครับเพราะว่าความยาวของมันเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วความยาวเนี่ยจะมากกว่า 140เซนติเมตรหรือ 150เซนติเมตรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนไทยเนี่ยสมมุติถ้าสูง 170 เซนใช่ไหมครับ150เซนติเมตรเนี่ยโอ้โหก็ประมาณคอเลยนะครับจึงทำให้ความใหญ่ความยาวของดาบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้ก็จะใช้นะครับมือ 2 มือนะครับในการใช้ดาบในการฟาดฟัน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดาบประเภทนี้นะครับที่แบบว่าพวกเราเห็นกันแบบบ่อยมากเลยนะครับก็เป็นดาบของลอนั่นแหละโดยดาบนะครับชื่อว่าดาบคิโคคุนะครับหรือก็คือเป็นดาบนะครับการร่ำไห้ของวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับซึ่งมันเป็นดาบอาถรรพ์ที่ลอเนี่ยใช้อยู่ ซึ่งมันก็จะเป็นดาบประเภทเดียวนะครับของชิริวแห่งสายฝนด้วยนะครับก็จะใช้ดาบประเภทนี้เหมือนกัน ซึ่งก็แน่นอนแหละครับดาบเล่มนี้นะครับจึงไม่ค่อยเหมาะกับซามูไรสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความยาวที่มันเกินไปนะครับซามูไรเนี่ยต้องการความคล่องแคล่วและความเร็วนะครับดาบเล่มนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับซามูไรสักเท่าไหร่ มาต่อที่ดาบประเภทที่4นะครับสำหรับดาบวาคิซาชินะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีใบดาบนะครับที่ยาวมากกว่า 30เซนติเมตรถึง 60เซนติเมตรซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งดาบที่จะมีความเป็นสัญลักษณ์นะครับของซามูไรซามูไรส่วนใหญ่จะใช้นะครับดูอย่างโมโมโนสุเกะนะครับก็ใช้ดาบเล่มนี้เหมือนกันในการฝึก ซึ่งดาบเล่มนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ร่วมกันนะครับกับดาบคาตานะ แต่ว่ามันจะไม่ใช้เป็นดาบหลักสักเท่าไหร่นะครับดาบเล่มนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะทำการนะครับก็คือแบบเหน็บไว้ที่เอวนะครับแล้วก็ใช้เป็นดาบสำรองในการจัดการศัตรู หรือว่าคนญี่ปุ่นนะครับที่เขาใช้ในการฮาราคิรีนะครับก็จะใช้ดาบเล่มนี้แหละในการฮาราคิรีซึ่งด้วยความที่ว่าดาบเล่มนี้นะครับจะมีความสั้นกว่าคาตานะนะครับจึงทำให้ดาบเล่มนี้เหมาะมากๆในการใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับหรือว่าใช้ตัดหัวข้าศึกเวลาที่ข้าศึกหรือว่าศัตรูนะครับพ่ายแพ้ต่อผู้ใช้และมาต่อที่ดาบประเภทที่5นะครับอย่างแทนโตนะครับซึ่งดาบประเภทนี้เราจะเห็นที่โซโลใช้นะครับในการที่ว่าถูกบังคับให้ควานท้องตนเอง ซึ่งดาบประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 15-30 เซนติเมตรซึ่งดาบประเภทแทนโตนะครับมันจะเป็นดาบประเภทที่จะมีความคมด้านเดียว หรือว่าบางแบบนะครับก็จะมีทางคมทั้งสองด้านเลย ซึ่งความพิเศษของดาบเล่มนี้เลยนะครับจะเรียกว่าใบมีดสั้นก็ได้นะก็คือมันจะมีความใหญ่นะครับถ้าเราเนี่ยไปเทียบกับด้ามจับเนี่ยมันถือได้ว่านะครับใบมีดจะเป็นใบมีดที่ใหญ่มากๆเลย และก็จะเป็นใบมีดนะครับที่แข็งแกร่งด้วยเช่นกัน โดยลักษณะการใช้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเอาไว้ใช้แทงนะครับในสิ่งที่มันแบบว่าหนาๆหรือว่าแบบว่าแทงยากมากๆนะครับก็ใช้ดาบเล่มนี้แหละในการจัดการ และมาต่อที่ดาบประเภทที่6นะครับก็คือดาบประเภทเซเบอร์ซึ่งถ้าพูดถึงดาบประเภทนี้หลายคนนะครับก็ต้องนึกถึงดาบของแชงคูนะครับอย่างดาบกิฟฟอนอย่างแน่นอน โดยจุดหลักๆของดาบเล่มนี้เลยนะครับมันจะมีที่ป้องกันมือนะครับเอาง่ายๆนะมันสามารถจับได้แล้วก็ป้องกันมือนะครับจากการถูกศัตรูนะครับจัดการ และดาบนะครับจะมีความคมเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งตัวละครหลักๆในเรื่องนะครับที่เห็นใช้กันอยู่เนี่ยก็จะมีดาบของแชงคูดและ1นะครับและอีกเล่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นดาบของวิสตาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็ยังไม่ได้ปรากฏมากนะครับว่าในเรื่องนี้มีการใช้เนี่ยมันดีมากแค่ไหนแต่แน่นอนแหละครับว่าสุดยอดนักดาบในเรื่องวันพีซ2คนใช้ดาบประเภทนี้ก็คงจะเป็นดาบที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนและมาต่อที่ดาบประเภทที่7นะครับก็คือคัตลาสนะครับหรือว่าดาบสั้นนั่นเองซึ่งดาบพวกนี้นะครับเราจะเห็นบ่อยมากๆเลยในเรื่องวันพีซนะครับในช่วงแรกๆไม่ว่าจะเป็นทหารเรือนะครับระดับยศต่ำๆนะครับหรือว่าเป็นโจรสลัดระดับต่ำๆนะครับจริงๆบากีก็เคยใช้นะก็จะใช้ดาบประเภทนี้หมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็ไม่ได้เป็นดาบที่มันดีอะไรมากๆนะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเท่านั้นในการที่จะใช้ดาบพวกนี้มาต่อที่ดาบเล่มที่8นะครับอย่างดาบชิโคมิสึหรือถ้าแบบให้พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยเลยนะครับก็คือไม้เท้าซ่อนดาบโดยเป็นดาบนะครับที่ถูกซ่อนอยู่ในรูปแบบของไม้เท้าหรือว่าร่มนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับในเรื่องวันพีซเนี่ยคนจะใช้น้อยมากๆแต่ในกลุ่มหมวกฟางนะครับก็จะมีคนใช้อยู่นะครับอย่างบลูคนั่นเองซึ่งจุดเด่นของดาบเล่มนี้นะครับมันเหมาะมากๆในการที่จะแฝงตัวไปนะครับในรูปแบบของอาวุธที่แบบไม่ได้ดูอันตรายนะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นร่มมาก่อนนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นดาบซึ่งด้วยความที่ว่าตัวดาบมันเบานะครับจึงทำให้นะครับก็เหมาะสมในการใช้มากๆเลยมันเหมาะกับผู้ใช้นะครับที่มีความคล่องแคล่วนะครับหรือว่าต้องการการเคลื่อนที่ที่มันเร็วสูงมากๆดาบชนิดนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งดาบนะครับที่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ดาบนะครับได้อย่างคล่องแคล่วเลยล่ะและมาต่อที่ดาบประเภทที่9นะครับอย่างดาบซานบาโตะโดยลักษณะตัวดาบเนี่ยมันก็เหมือนกับดาบปกตินั่นแหละตัวดาบนะฮะก็จะมีการดัดแปลงหลายรูปแบบเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้การฟันนะครับแบบว่าฟันครั้งเดียวนะครับด้วยความรุนแรงซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะฮะในเรื่องวันพีซเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงดาบประเภทนี้เยอะเลยนะครับคือถ้าแบบว่าไม่สังเกตดีๆเนี่ยก็จะแยกลำบากหน่อยว่าดาบประเภทนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างยังไงนะครับอย่างดาบของอารอนนะครับที่ใช้อยู่ที่ว่ามันเป็นแบบเป็น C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  นะครับซึ่งดาบอันนั้นน่ะถ้าหากเรานะฮะไม่สังเกตดูดีๆนะครับเราจะไม่รู้นะครับถึงความโค้งนะครับของดาบซึ่งดาบประเภทนี้นะครับก็ถูกจัดอยู่ในดาบประเภทเดียวนะครับกับดาบโยรุนะครับดาบของชายผู้ที่เป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกก็อย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าหากไม่แยกแยะดีๆแล้วเนี่ยก็จะแยกแยะยากมากเลยสำหรับดาบประเภทนี้และมาต่อที่ดาบประเภทที่10นะครับอย่างดาบเรเปียโดยแรกเริ่มเลยนะครับดาบประเภทนี้นะครับก็จะมีต้นกำเนิดนะครับมาจากประเทศสเปนโดยจะเรียกกันว่าเอสปาดาโรเปรานะครับซึ่งเป็นดาบชนิดใบยาวผอมบางปลายแหลมคมนะครับซึ่งได้รับความนิยมโคตรจะสูงเลยนะครับในช่วงทศวรรษที่16ถึงทศวรรษที่17ซึ่งการใช้ดาบประเภทนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้ในการต่อสู้โดยการแทงแล้วก็การจิ้มนะครับแล้วก็อาจจะใช้ฟันได้นะครับในบางองศาเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยใช้ฟันสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางเกินกว่าที่จะฟันได้ซึ่งในเรื่องวันพีชนะครับที่เห็นใช้แบบโคตรจะเด่นเลยนะครับก็คือดาบดูแรนดัลของสุดยอดนักดาบนะครับอย่างคาเวนดิสนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดาบเล่มนี้เนี่ยก็เป็นดาบที่แข็งแกร่งมากๆเลยเช่นกันและเรานะครับก็จะเห็นเผ่ามิงนะครับก็จะใช้ดาบประเภทนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆของวันพีชเราก็แทบไม่เห็นเลยนะครับกับบุคคลที่ใช้ดาบประเภทนี้ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 ดาบหลักๆนะครับในเรื่องวันพีซที่ผมมานำเสนอนะครับซึ่งมันก็เป็นประเภทของดาบต่างๆก็แน่นอนแหละครับว่าเดี๋ยวยังไงนะครับไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปนะครับการแบ่งเกรดของดาบว่าดาบประเภทไหนนะครับอยู่เกรดไหนบ้างนะครับในโลกวันพีซซึ่งก็เชื่อว่าหลายคนนะครับก็อยากจะรับชมแหละครับว่าดาบในเรื่องเนี่ยมันมีแบ่งประเภทเป็นแบบไหนและดาบเล่มไหนนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วกันนะครับหากไม่กดเนี่ยก็จะพลาดคลิปสนุกคลิปมันๆแบบนี้อย่างแน่นอนเวลากดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมละกันกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะกดแจ้งเตือนทั้งหมดมันจะไปแจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมา